สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้อยู่บ้าน ช่วงนี้โควิดกักตัว ก็เลยสิมาอัปเดตสวน พื้นที่ ว่างๆข้างบ้านครับพี่น้อง บ่ให้พื้นที่เฮาว่างเปล่า พื้นที่เฮาบ่หลายเฮาก็บ่ให้ว่างเปล่า อัปเดต มาถ่าย สวนให้พี่น้องเบิ่ง อยู่นี่ก็สินี่ครับสิปลูกทุเรียน ทุเรียนไว้ข้างบ้าน ตัวนี้กำลังปลูกได้เดือนหนึ่งครับ ต้นละ100กว่าบาทครับ นี่ก็มุงสแลมแบบนี้ครับ ข้างข้างๆก็สิมีพวก มะนาวนี่ครับมะนาวแป้นดกพิเศษครับ นี่ครับ มะนาวแป้นดกพิเศษเท่ากับปลูกข้างบ้านนี่ครับมีบักม่วงน้ำดอกไม้ นี่ครับ ตัวนี้2 ปีครับบักม่วงปีกว่าครับนี่มันก็เป็นหน่วยนะครับ ไปกินสุกแล้วครับ ไปกิน ปีนี้ปีแรก ปีเขาปีที่สองนี่ครับ มะม่วงก็ปลูกข้างบ้าน เราเฮ็ดพื้นที่เฮาบ่ให้ว่างเปล่าครับ นี่ครับ เราสิปลูกข้างบ้านเรา เฮ็ดจั่งใดเราสิบ่ว่างเปล่าเราก็ปลูก ของกินครับ ของกินบักม่วงมะนาว นี่พื้นที่ฮอดนี่ครับนี่ครับ ข้างบ้านนี่ข้างๆนี่ก็สิ นี่ครับ สิปลูกตะไคร้ไว้กันดินพังครับ ปลูกตะไคร้ปลูกบักเขือครับ เฮาใช้พื้นที่เฮา ให้เป็นประโยชน์ครับนี่ครับปลูกบักม่วง ม่วงม่วนนี่ก็ แบบก็ทาบกิ่งนะครับบ่แพงนะครับ ต้นละ70-80 บาทก็มีครับ นี่ครับ เฮาใช้พื้นที่เฮาเป็นประโยชน์ อยู่ที่ แนวนี่ฮอดนี่ครับนี่ฮอดนี่ครับ มันจะมีหลักอยู่ครับ หลัก คือปลูกตะไคร้นี่กันพังครับ พื้นที่ เฮาบ่ให้ว่างเปล่าครับ พาพี่น้องก็ปลูกบักเขือ ข้างบ้าน เฮาปลูกจั่งใดเฮา บ่ให้พื้นที่เฮาว่างเปล่า พื้นที่น้อยๆก็ให้ มีได้มีกินทุกอย่างครับนี่ครับเบิ่งบักม่วงครับ นี่ต้นน้อยๆเลยครับบักม่วง เบิ่งหน่วยครับ หน่วยลากขี้ดินเลยครับ กินสุกครับหวาน ม่วงน้ำดอกไม้เขียวเสวยครับอยู่นี่ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละต้นสองต้นครับ สิมีกินตลอดครับ พื้นที่ยังบ่หลายเราก็ปลูกแบบนี้ครับ พื้นที่ข้างบ้านเล็กๆน้อยๆครับ ก็ปลูกไว้ครับ ตัวนี้ปลูกแนวรั้วนะครับรั้ว ปลูกรั้วนี่กับตะไคร้ครับ นี่ก็ทุเรียนครับปลูก ข้างรั้วทุเรียน นะครับมะม่วง พื้นที่ ใช้เป็นประโยชน์ เราต้องปลูกให้ใช้เป็นประโยชน์ครับ พื้นที่ว่างๆนี่ ทางเข้าบ้าน ทางพี้ก็สิปลูก พวกมะนาวครับ มะนาวแป้นดกพิเศษครับ มะนาวแป้นดกพิเศษ นี่ตัวนี้ เพาะพันธุ์ไว้ เพาะพันธุ์ไว้ เพิ่นจองไว้เบิดแล้วครับ มันบ่หลายปีนี้ เพาะพันธุ์ไว้ ปีนี้เพาะพันธุ์บ่หลาย อันนี้ก็บักนาวครับ บักนาวแป้นดกพิเศษ ดกบ่พี่น้อง ปลูกข้างบ้าน ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ บางทีก็สิปลูกบักฮุ่งครับ บักฮุ่ง บักฮุ่งข้างล่างก็เป็นบักเขือ บักเขือกะ ข้างบ้านนะครับ หน้าบ้าน นี่ครับ บักฮุ่ง บักนาว บักพริก ตัวนี้พื้นที่ข้างบ้านหน่อยๆ เฮาก็ปลูกเบิดคุอย่างครับ บักเขือ นี่ก็มะละกอ นี่ครับ มะละกอก็ปลูกข้างมะนาวนี่ครับ มะนาวก็เป็นมะนาววงบ่อครับ นี่มะนาววงบ่อ แล้วก็ปลูก ปลูกจั่งใดเฮา พื้นที่น้อยๆ เฮาก็ปลูกสลับไปครับ นี่มะนาววงบ่อ นี่มะนาวแป้นดกพิเศษครับ นี่มะละกอครับ ครับนี่ จะได้แทบสิกินเบิดครับ ขายหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่มะนาว มะละกอครับ นั่นก็ปลูกมะนาวครับ นี่กล้วยหอมคาเวดิสครับ ปลูก ติดถนนใหญ่ครับ ตัวนี้ติดทาง เป็นที่ ติดเสาไฟฟ้า แนวเสาไฟฟ้าตัวนี้ปลูก พื้นที่เฮาก็บ่ให้มันว่างเปล่าครับ ก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อย นี่ครับ นี่ก็บักพริกเด้อครับ ส่ำเฮาสิกินอยู่บ้านนี่ สามารถกินได้ครับ บ่ได้ซื้อแล้วครับ นี่ก็ปลูกบักหุ่ง บักเขือ ครับ นี่ครับ นี่มะละกอ ก็ปลูกไว้ครับ พื้นที่นิดหน่อย นี่ครับ เป็นทางข้างทางเข้าบ้านครับ พื้นที่อยู่นี่ นี่ครับ ใบเป็นบ้านแล้วก็ข้างบ้านครับนี่ ข้างบ้านสามารถปลูกได้ทุกอย่างครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าบ้าน นี่ครับ ปลูกมะนาวครับ มะนาววงบ่อครับนี่ แป้นดกพิเศษนี่ครับ นี่ครับ พันธุ์นี้ บ่มีฤดูกาลครับ เป็นตลอดครับ นี่มะนาววงบ่อ มะนาวม่อนนี่อายุ 5 ปีเลยนะครับ 5 ปีแล้ว มะนาววงบ่อ 5 ปีแล้วครับ 5 ปีแล้ว แต่ว่า ตอนสาวเด้ครับ มันขึ้นสูงแล้วก็ตัดกิ่งออกตอนสาว ตอนสาวเพื่อ ยับยั้งความสูง ยั้งความสูงแล้วก็ เพื่อเก็บง่ายนะครับ นี่ปลูกข้างบ้านข้างท่อครับ นี่ครับ อันนี้ก็ลำมันมันก็ปลูกครับ ตั้งไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้ก็มะม่วง ครับ พื้นที่บ่หลายเฮาก็ ใช้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ มะม่วง มะม่วง รุ่นนี้หน่วยเป็นกิโลครับ ครับ มะม่วง นะครับ พื้นที่อยู่นี่ เทิงบ้านเทิงที่ มัน สองงานครับ มะม่วง มะม่วงตัวนี้ก็ปีกว่าครับ ซื้อ นำตลาดเขามาปลูกแบบเสียบยอดนะครับทาบกิ่ง นี่ครับ นี่ก็ปลูกทุเรียนไปครับ ซับไป อยู่ในข้าง พื้นที่ข้างบ้านครับ มะนาวแป้นดก เศษมะนาว ที่นี่5 ปีแล้วพี่น้องก็ตอนสาวมาสิครับ ขึ้นสูงก็ตอนลง ตอนลง นะครับตัวนั้นบ่ได้ตอนลงครับ ตัวนี้บ่ได้ตอนตัวนี้อยู่หลังคาครับอายุส่ำกัน ตัวนี้ต้อง ตอนสาวลงอีกครับ ให้มันเป็นหน่วย เบิดชุดนี่ก่อนครับนี่สิตอนลงตอนสาวลงครับ ตอนสาวลงกะ ตอนสาวลงมันก็สิ เป็นแบบนี้นะครับ ตอนสาวลง แตกยอดขึ้นใหม่กับ ใบใหม่กับหน่วยกับดกคือเก่าครับ ท่านนี้ครับ บ่มีตายครับตอนสาวลงนะครับ ดกเลยครับ ครับแต่ละปุ่มนี่เป็นจังซี่ครับ แต่ละแซงนี่ครับเป็นจังซี่ นี่ครับ8หน่วย10หน่วยครับ ครับ ถ้าเราอยากให้หน่วยใหญ่เราก็ หน่วยใหญ่แห้งนี่ครับ นี่แหละครับ ปุ่มเดียวครับนี่มะนาวแป้นดกพิเศษถ้าเราอยากให้หน่วยใหญ่เราก็แต่งหน่วยเนี่ยครับ อยากให้หน่วยใหญ่สมบูรณ์แต่งหน่วยจักหน่อยครับ กรรไกรหนีบออกครับ หนีบหน่วยบ่สมบูรณ์ออกครับแบบนี้ครับ นี่ครับมันจะเป็นย่อยสิครับแป้นดกพิเศษครับ พันธุ์นี่แหละ เป็นมะนาวที่ ต้านทานโรค ดีครับ ตัวนี้ ปลูกอยู่ข้างบ้าน พื้นที่บ่หลายใช้เป็นประโยชน์ครับ ครับ พื้นที่น้อยๆก็สามารถ ปลูกได้ครับ ตัวนี้หลังบ้านครับนี่หลังบ้านกับปลูก ทุเรียนนี่ครับที่นี่ทุเรียนปลูกหลังบ้าน ทุเรียนตัวนี้4 เดือนครับ5 เดือนครับนี่ทุเรียนตัวนี้ยังสนุกทุเรียนอยู่ครับนี่ทุเรียนตัวนี้เป็นดินลูกรังครับปลูก ให้ฝนตก โดนๆกันครับ ตัวนี้ก็เดือนเมษาครับมันยังแดดร้อนอยู่บ่เอาออกแล้วบ่ออก ปลูก มันฮอด พฤษภามิถุนาถ้าพฤษภา ถ้าฝนมันเร่งๆก็จังเสียวออกครับ ถ้าช่วง อากาศร้อนๆมันออกครับดูนี่ปลูกรุ่นนี้2 ต้นครับ4 เดือน5 เดือนลูกรังดินลูกรังครับปลูกอยู่หลังบ้าน หลังบ้านคือ พื้นที่อยู่เทิงบ้านเทิง ข้างบ้านนี่2 งานครับ ข้างบ้านเฮาเฮ็ดจังได๋เฮาสิบ่ให้ว่างเลยครับอยู่นี่สิบ่ให้ว่างเลยครับ พื้นที่ ออกจากเรือนมากัน ออกจากบ้านมาสามารถเก็บได้หมดทุกอย่างเลยครับ นี่ครับนี่ก็มะนาวครับ นี่ม้อนในตอนเช้าครับ ตัวนี้ต้องแต่งอีกรอบครับแต่งให้มันเบิดหน่วยสุดนี้ก่อนครับ ช่วงนี้ราคาก็ไข่แน่ครับมะนาว ลูกละ2 บาท3 บาทแถวบ้านทั้งกรุงเทพนี่ก็น่าสิแพงกว่าทางนี้อยู่ครับ ว่านี่ต้องตอนสาวอีกเทื่อนึงครับ ตอนสาวแต่งกิ่งใหม่ออกมากก็สิงามบัด สมบูรณ์ครับ นี่ครับมะม่วง ตัวนี้มะม่วง น้ำดอกไม้ เขียวเสวย อยู่นี่ยางละเล็กยางละต้นสองต้นครับ นี่ต้นนี้ก็ โรคเขาครับ โรคโคน เน่าใหญ่ครับกำลังรักษาอยู่ ว่าที่ ทุเรียนต้นนี้ที่เป็นทุเรียนที่ เสียบต่ำครับ เสียบต่ำแหละครับเป็นแผลเปียเคยลงคลิปให้พี่น้องเมืองอยู่ตัวนี้กำลังรักษาอยู่ครับ กำลังสิฟื้น นี่ตัวนี้ ปีหนึ่งครับนี่ปีหนึ่ง ทุเรียนปีหนึ่งตัวนี้ปลูกห่างกันนี่ครับ ตัวนี้เสียบสูงอยู่ครับนี่ ตัวนี้ดินลูกรังครับดินลูกรังครับ นี่ตัวนี้ปีหนึ่ง จบปีละ ตัวนั้นตัวทายเบิ้งหันนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งนั้น4 เดือน5 เดือนนี่ครับตัวนี้ปีหนึ่งปลูกเป็นดินลูกรัง ดินลูกรังก็ปลูกได้ครับเราสามารถปลูก ได้หมดทุกอย่างครับนี่พื้นที่ ข้างหลังบ้านให้ใช้เป็นประโยชน์ข้างบ้าน เป็นประโยชน์ครับ รอบบ้าน รอบบ้านปลูกเลยรอบบ้านเลยครับนี่ต้นนี้มะยมชิดครับ ข้างหลังก็เป็นกล้วยน้ำว้าครับนี่ บ่ให้ มันว่างเลยครับปลูกพื้นที่ บ่ให้มันว่าง ครับ ปลูก รอบบ้านได้แหละครับอยู่นี่บ่ให้พื้นที่ว่างเลยครับ ทั้งพี่กับ นี่กับปลูก ครับผักติ๋ว พื้นที่น้อยๆ ผักติ๋วครับมันใหญ่ขึ้นกับตอนสาวลงครับ ติ๋วใหญ่ขึ้นกับตอนสาวลงมันก็สิแตกยอดใหม่ ก็ได้กินตลอดครับ อันนี้ก็ปลูกบักเขือ นี่ก็เป็นมะละกอครับปลูกกลางบ้านนะครับนี่พื้นที่เฮาหอดนี่หอดแดนนี่ครับมะละกอครับเบิ่งดกบ่ครับ นี่ครับ ต้นเดียวเลยครับดกแฮง ครับดกบ่ ดกกินบ่เบิดดอกครับ ปลูกหน่วยมัน ครับเบิ่งเอา แซง3แซง4ครับ พื้นที่ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ครับ คลิปนี้ก็ ที่มาคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่แหละครับ เฮ็ดข้างบ้านเฮาบ่ให้ว่างเปล่าให้มีแต่แนวกินครับ ทำข้างปลูกสวนครัวรั้วกินได้นี่ครับ แบบพ่อหลวงเพิ่น พาเฮ็ดนั่นนะครับ เฮ็ดจั่งใดข้างบ้านเฮาสิมีกินได้ตลอดครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ